เต
สวัสดีครับเราก็ไปใส่บุอ่าใส่บาตรนะ เอฟซี
ทิพุทธเขนะกุทาตาทางพระมังเวโทติมิติปกาปิทานัง
ด้วยกันนะท่านผู้ชม ไปใส่บาตรด้วยกันนะท่านผู้ชมทุกท่าน
ทวิทินาจิตวามุนินโทตันตยสตาภวันตุเตชยมังคลานิ
นนแดงยังคืมก็ไปโน่นแล้วนะเอฟ ซี นะครับ ไปเราไปถ่ายดูใกล้ๆไป
โยวาจโนทินาทิเนสรเตมาทันเตนิตวัง
อืม
นิโมขังสุขังอติกเมยนาโรสพันโย
นี่ใน เอฟ ซี ก็ใส่บาตรเนาะแต่เช้านะท่านผู้ชม โอ้หน้าตาแจ่มใสกันทุกคนเลยใส่บาตรนะโอ้น้องนโม ยังไง ใส่บาตรยัง ไปไปใส่บาตร ไหนพ่ออยู่ไหน นี่นะ เอฟ ซี ก็ใส่บาตรแต่เช้านะ อืม
เทพบุตรเทพธิดา
ดีครับ
นักข่าวนะครับช่องไนท์ทีวีมาด้วย
<laughs>
ใน YouTube นะฮะ อ่าก็อนุโมทนาสาธุนักข่าวเลยนะครับ
ครับผม
อ่าเป็นข่าวที่ เป็นบุญเป็นกุศลนะครับ
ใช่ครับ นี่ เอฟ ซี โอ้นี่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 สองคนนี้มาแล้ว เอฟ ซี ทุกท่านนะ อ่า ใส่บาตรใส่บาตรพี่น้องเอ้ย นี่ใน เอฟ ซี ก็ใส่บาตรเนาะแต่เช้านะครับมาทำบุญวันนี้เราหยุดนะฮะท่านผู้ชม ไม่ได้ไปทำงานนะฮะ ดูภาพบรรยากาศรวมนะท่านผู้ชมทุกท่าน โอ้สวยงามพี่น้องเอ้ย นี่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 พ่อเขาอยู่นี่พี่น้องพ่อก็มา ใส่บาตรเหมือนกันนะแต่เช้านะฮะ โอ้อันนี้ก็พี่น้อง ฮะ โจยังเจอนะ อันนี้ก็เพิ่นอยู่ในหมู่บ้านเดียวกันอยู่โคกใน เอฟ ซี โคกอ่างนะฮะ โคกอ่างก็มาใส่บาตรนะพี่น้องเอ้ย โอ้
ไม่บ้านเราไม่บ้านเราไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อืม
ครับธรรมดาครับเป็นเป็นบรรยากาศการทำบุญครับ
<laughs> มีแบบมืออ่อนนิดหน่อยนะ เอฟ ซี มือไม้อ่อนนะ น้องเมื่อกี้น้องโมใส่บาตรหรือยัง
ใส่ยังโมโมใส่เลย
ใส่แล้วเหรอ เออ <laughs> นี่คุณแม่เพิ่นใน เอฟ ซี
อันนี้คุณครูก็มาทำบาตร ดูนะครับใครเป็นใครนะครับ ท่านอบตนะฮะ ท่านอบตแมวนะครับ
อันนี้ก็เป็นบรรยากาศเนาะ
ผู้นำของเรานะ
ช่วงเช้านะ เอฟ ซี ทุกท่านนะโอ้คึกคักคึกครื้นเลย นะครับช่วงนี้ก็หยุดนะเข้าวัดก่อนนะ เอฟ ซี ไม่ได้ไปทำ จิตอาสาเนาะ
นี่เป็นมหาอุบาสิกานะครับ แม่แม่นุ่นมหาอุบาสิกานะ
มีรุ่นใหญ่อยู่รุ่นหนึ่งอยู่ไทยเรา
<laughs> อ้าว กลับมาจากลาวแล้วบ่
กลับมาแล้ว
โอ้ไปลาวมาเนาะ
มาแล้ว
เออเพิ่นกลับมาจากลาวเลย เอฟ ซี เพิ่นไปลาวมานะครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศช่วงเช้านะ เบิ่งเอาเด้อพี่น้องอยู่กรุงเทพกรุงไทยก็ได้ นะ นี่นะท่านผู้ชมโอ้บรรยากาศดีมากเลย เดี๋ยวก็ไปประจำตำแหน่งก่อนพี่น้อง
วายแบบบุญจบบ้าน
อืมจะเจอจะเจอนะ อะไรเป็นไร
อันนี้อินแนเดือนดอนรถอันนี้อ๋อ
อ่ะไปไว้ที่รถบ่
เออ เจอเจอเจอเด้ให้
อ่ะ เอฟ ซี ก็ดูบรรยากาศตรงนี้ไปก่อนนะ เป็นไงดีใจไหมเจอเจอลุงไง
ดีใจหรือเปล่า
ดีใจไหม
ฮะไหนมานี่ก่อนเร็วมานี่เร็ว
<laughs>
นะโม
น้องนโมใน เอฟ ซี เจอลุงนายดีใจมากเลย
ดีใจหรือเปล่า
ดีใจสุดๆ
เดี๋ยวจะไปหาแล้ววันนี้น่ะ อยู่บ้านหรือเปล่า
น้องนโมนะท่านผู้ชม เจอลุงนายแล้วดีใจมากเลย <laughs> วิ่งมาหาใหญ่เลยนะท่านผู้ชม เอาของมาเก็บก่อน โอเคครับพี่น้องนะฝากคลิปไว้เท่านี้ก่อนนะครับผมสวัสดีครับ